และต้องบอกไปยังบรรดา รัฐมนตรีทั้งหลายที่จะประชุมใน อังคารหน้า ในเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต ต้องบอกว่าการลงมติของท่านการเห็นด้วยของท่าน มีผลต่อคดี มีผลต่ออนาคตของท่านที่จะสัมพันธ์กับคุกหรือไม่ เพราะเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีประชาชนตามติด แน่นอนขณะนี้ที่ยังตอบไม่ได้ในขณะนี้สังคมถาม เป็นสรุปคำสั้นๆฝ่ายหนึ่งเป็นเรื่องความต้องการ ประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งถามเรื่อง ความ จำเป็น ระหว่างความต้องการกับความจำเป็น จะต้องตอบเรื่องการอยู่รอดด้วย นี่คำถามง่ายๆสำหรับเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต อีกอันหนึ่งในขณะนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าใครจะรับเงินหรือใครไม่รับเงินก็แล้วแต่สามคำ อะไรเรื่องนี้ มันควรจะเป็นเรื่องความต้องการหรือเป็นเรื่องความจำเป็นและตอบเรื่องความอยู่รอดได้ยังไง ในขณะเดียวกัน มันเริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้ เริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้ นะครับฉะนั้นเมื่อเริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้ภาระของรัฐที่จะเกิดขึ้นภาระของพี่น้องประชาชนที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไร และนายเศรษฐานายจุลพันธ์คณะกรรมการต่างๆต้องเสนอแนวทางนี้ให้ชัดเจน นะครับเพราะมันเริ่มต้นด้วยหนี้นะครับ จริงๆแล้วตัวงบประมาณตามที่พี่ตู่จตุพรพรหมพันธ์ได้พูดตลอดว่าเราใช้งบประมาณขาดดุลมาโดยตลอด ฉะนั้นโครงการแจกเงินต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่สองส่วนก็คือเอางบประมาณของรัฐเนี่ยไป สำรองไว้ไปจ่ายแทน บรรดาโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นพักหนี้เกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาน้ำมัน แต่สิ่งที่เราเห็นในขณะนี้ก็คือว่า รัฐจะใช้วิธีเอาเงินรัฐไปแจกจ่ายไปสำรองไปชดเชย แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงผลกำไรของกลุ่มทุนของผู้ประกอบการ นี่ยังไม่มี รัฐบาลใดมีความสามารถในขณะนี้เลย แม้เรื่องน้ำมันก็ตามที แน่นอนอาจจะเริ่มต้นด้วย อาจจะเริ่มต้นด้วย การเอา งบประมาณของรัฐเอาภาษีของรัฐบางส่วนเนี่ยเข้าไป support แต่มันก็จะวนกลับมาว่าเราก็ต้องใช้ราคาแพงและก็ต้องจ่ายเงินกองทุนน้ำมัน ถึงที่สุดมันก็จะกระทบอื่นๆอยู่ดี ความพยายามของรัฐมนตรีพีรพันธ์ในเรื่องรัฐมนตรีพลังงาน ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้รับแรงหนุนจากภาคประชาชนเนี่ยยากที่จะผ่านไปได้ ยากที่จะผ่านไปได้เพราะอะไร ผมกับพี่ตู่จตุพร และก็คณะหลอมรวมประชาชนเราไปยื่นหนังสือเรื่องนี้หลายครั้ง แต่ถึงที่สุดกลไกมันติดอยู่ที่บอร์ดของพลังงาน ซึ่งกลไกพวกนี้เนี่ยไม่สัมพันธ์กับรัฐมนตรีและก็ไม่มีอำนาจรัฐมนตรีที่จะไป แทรกแซงได้ และพวกนี้บางคนก็เป็นราชการเหมือนกัน แต่ว่าทำงาน ตอบสนอง กลุ่มทุนมากกว่า ในขณะเดียวกัน อีกหลายเรื่องในขณะนี้มันแล้วแต่ใช้งบประมาณรัฐทั้งนั้นน่ะ เทียบกับสภาวะที่มันกำลังทางภูมิศาสตร์ถ้าจะมากระทบเมืองไทยเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องต้องใช้งบประมาณรัฐ มันไม่มีเศรษฐีไม่มี ไม่มีใครมาออกให้อยู่แล้วแต่ว่าการกระชากออกไปในขณะนี้แล้วตอบไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน อย่ารอให้ประชาชนต้อง ต้องแตกแยกกัน เป็นหน้าที่ของท่านโดยตรงและท่านเป็นหน่วยงานแรกที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ ฉะนั้นถ้าจะต้องกล่าวโทษกันเนี่ยถ้ามันเกิดความเสียหายก็ต้องกล่าวโทษ ท่านด้วย ไม่ใช่ว่ามารอจนประชาชนแตกแยกกันในขณะนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วว่ามีการปลุกประชาชนขึ้นมา ดูภาพของพี่น้องประชาชนที่มาเรียกร้อง มาเรียกร้องบนพื้นฐานที่เราเห็นการแต่งกายเราเห็นการจัดเตรียมป้ายจัดเตรียมอะไรต่างๆพวกนี้ นี่คือการส่งสัญญาณแล้วก็มาตามสัญญาณหรือเปล่าว่าให้ประชาชนมาหน่อยส่งเสียงกันหน่อย แต่กระบวนการในการจัดตั้งแบบนี้เนี่ยนะครับ มันมองเห็นว่ามันมี มันมีกระบวนการทำงาน แต่ถ้าเทียบกัน ของประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาออกไปค้านอันนั้นก็เห็นว่าตัวใครตัวมันใครทำได้ก็ทำใครห่วงใยก็ทำ ไปกันตามแบบนั้น ฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ชนวนแบบนี้แหละมันกำลังกลายเป็นปัญหา ที่ผู้ตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยเพิกเฉยไม่ได้ และต้องบอกไปยังบรรดา รัฐมนตรีทั้งหลายที่จะประชุมใน อังคารหน้า ในเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต ต้องบอกว่าการลงมติของท่านการเห็นด้วยของท่าน มีผลต่อคดี มีผลต่ออนาคตของท่านที่จะสัมพันธ์กับคุกหรือไม่ เพราะเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีประชาชนตามติดแน่นอน วันนี้ก็เห็นเห็นคุณพี่รสนาออกไป นี่ก็เป็นประเภทกัดไม่ปล่อยเหมือนกันโดยประสบการณ์ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ง่าย นะครับไม่ง่ายฉะนั้น ฉะนั้นก็คือว่าเรื่องนี้เอาให้ชัดว่าจะเอายังไง ผมก็รออยู่นะครับผมก็รออยู่ว่า ว่าคุณจะแถลงยังไงเพราะทันทีที่คุณแถลงทันทีเนี่ยนะครับแถลงต่อสื่อมวลชนเป็นมติของอนุกรรมการของกรรมการของครม.ทันทีนั่นหมายความว่า ทุกคนมีโอกาส ทำผิดกฎหมายหมดแล้ว ฉะนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่มัน มันต้องบอกว่าอย่างที่พี่ตู่พูดแน่จริงก็ก็ทำเลย